ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางดวงสิริปุโรภาส ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันที่
สองสว่างอยู่กลางหาวแสงดวงดาวที่กว้างใหญ่ ที่ได้ถูกสร้างอัครที่มืดมนก็พลันสว่างขึ้นทันตาเห็นเส้นทางที่ติดกันก็พบทางออกขึ้นทันที
ตะวันออกตกและอีสานทั่ว ไกลสน จอมพระบรม
จากสโมสร
คุณแม่ค่านิยมการเลี้ยงดูลูก
เนี่ย ป้าเนี่ยนะคะเขาจะเป็นคนเคร่งในเรื่องพุทธศาสนามากและเดิมทีเนี่ยสาเหตุที่มาอยู่ Banpong นะคะที่แม่ นอนหลับ เผลอ นอนที่ ตื่นขึ้นมา
ไปแบ๊ะแบ๊ะโอเค อ่ะคุณแม่มองไปที่สนามสาวคะ คุณแม่เจอแล้วอ่ะเจอแล้วโอ้ยใจหายค่ะ อ้าวเพื่อนแล้ว เอาแล้ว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  เอาแล้ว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 โอ้โห มาแล้วที่หนึ่งมาแล้ว
ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูทุกคนต่อสู้ชีวิตคำหยาบคนที่แขวนของขลังจะไม่ขลังแล้ว คนที่มีเทวดาประจำตัวนี่จะไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดมีดมันบาดมือเราเนี่ยเราโดนน้ำไม่ได้ตั้งหลายวัน แม่ของเราเนี่ยโดนผ่าท้องเย็บเป็นแม่ของเรา เขาคงจะผิดหวังและเสียใจมากกว่าเราอีกนะ วันนี้เราจะทำความดีเพื่อเราร้องไห้น้ำตาไหล เคยขอโทษพ่อกับแม่หรือเปล่าไม่เคยเลยใช่ไหมเราไม่เท่าไรแล้ว ถ้าเราไม่เกิดมาคงไม่ต้องลำบาก กว่าจะยืน ใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วถ้าใครกลับไปบ้านวันนี้ไปกราบพ่อกราบแม่นะครับ ภาพที่บันทึกไว้ทั้งหมด